รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะเป็นเดรสผ้าใหม่สลาบนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะเบาแล้วก็ลื่นเย็นใส่สบายนะตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะทรงสวยมากๆค่ะพี่งานของเขานะคะพี่จะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้กระดุมนะคะพี่จะแต่งแบบนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะพี่แขนใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวนนะพี่ผ้าใหม่สลาของเขาจะอัดย่นนิดนิดแบบนี้นะคะเนื้อผ้าสวยมากๆตัวนี้นะอัดย่นนิดนิดแบบนี้นะ ส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็พิมพ์ลายให้อย่างดีเลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆลูกค้าตัวนี้ผ้าใหม่สลับเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับไมนะคะพี่แล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างตรงนี้ใช้งานได้นะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าบนิ้วนะความยาวเสือ้อไอความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่ตัวนี้เป็นฟรีไซส์มีใช้เดียวค่ะพี่ แนะนำอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยจะอ,อกเล็กัวนี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่พี่พดูทรงนะเป็นฟิลใส่สบายๆรุ่นนี้ขอจัดโปให้พี่นะคะพี่239เออพี่คุมมากๆตัวนี้239ค่ะพี่เอาพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะเราไล์เยอย่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไปตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีนะคะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ สำคัญอย่าลืมจารหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์สีชมพูนะลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่อกน้าผ้า52ความยาว45นิ้วนะตัวนี้ขอเรียกสีชมพูนะคะ2 3 9เท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลมนะพี่มันจะเป็นแถบกลมนะคะพี่ตัวนี้นะขอเลียกสีกลมค่ะจะใส่ทับแขนสวยๆแบบนี้ได้เลย2 3 9เท่านั้นนะคะ่ะและสีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์สีดํานะ แถกเขาจะเป็นสีดํานะคะพี่พิมพ์สีทุกนะจะได้ได้ของตรงเลยค่ะตอนนี้เรียกสีดํานะคะพี่อกหน้าผ้า52ความยาว45นิ้วค่ะหมายสลข239เท่านั้นสีดําค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตนนัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวะค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้พี่แค่239เท่านั้นค่ะค่าส่ง29บาทนาะจ่ายเป็นแบบพอรอมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูนะ ลายสวยทรงสวยมากๆ่าใหม่สับเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูนะลายสวยทรงสวยมากๆ่าใหม่สับอย่างดีนะพี่สองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบสองความยาวอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ผ้าสวยและทรงสวยมากๆสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีดําค่ะพี่ดูลายนะเรื่วนี้ลูกค้าใส่แล้วไม่ไม่อ้วนบอกเลยคุม้ม ตอนนี้นะคะสีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะและสีสุดท้ายนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะใหม่สลับสวยๆเลยสองสามเก้าเท่านั้นนะคะผ้าดีและทรงส่วนมากๆพี่ดูลายนะเอาไปแค่สองสามเก้า